Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Quiero tu call, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ZX25R ทำล้อโตนะครับ จะมาเปรียบเทียบกับยางเดิม ZX25R ที่เป็นยางเดิมนะครับ ขนาด 150/60 นะครับ เรามาดูความใหญ่ความอิ่มแล้วก็ความอวบความอ้วนของมันนะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับระหว่าง ZX25R ที่แปลงล้อโตใส่ล้อ Z900 ยาง 180/55 นะครับ แล้วก็ ZX25R ล้อเดิมนะครับ 150/60 นะครับ เป็นยางดันลอปเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันนะครับ มาดูกันเลยเพื่อน นี่นะครับ ตัวนี้เป็น ZX25R ล้อโตนะครับ ที่อัพล้อโตมานะครับ ใส่แม็ก Z900 นะครับ ยาง 180/55 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Dunlop Sport Max Alpha 14 นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เป็น ZX25R ล้อเดิมนะครับ เป็นยาง Dunlop GPR 300 นะครับ ขนาด 150/60 นะครับ เพื่อนๆดูมิตินะครับ ว่าดูมิติเปรียบเทียบกันนะครับ ดูข้างๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างใส่กัน เปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ มันจะดูอวบแล้วก็ดูใหญ่กว่ากันพอสมควรเลยนะครับ ดูข้างหลัง ถ้ายิ่งดูไกลๆยิ่งเห็นชัดนะครับ อันนั้นเป็น Z400 นะครับ Z400 เป็นขนาดยาง 150 เหมือนกันนะครับ Z400 ความแตกต่างนะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะทำล้อโตนะครับผมว่ามาถูกทางแล้วครับ มันดูสวยแล้วก็ดูใหญ่มากนะครับ แล้วก็อัตราเร่งไม่ได้ด้อยไปกว่ายางเดิมเลยนะครับ ซึ่งความเร็ว0 ถึง 150เนี่ยต่างกันแค่ 1 วินาทีนะครับ ตัวนี้เป็น ZX25R ปีใหม่นะครับ ปี 2022 นะครับเพื่อนคันที่ออกมาวันแรกแล้วก็ไปแต่งเลยนะครับ ใส่ชิวแล้วก็ตัวต่อพักเท้านะครับ ของ Magnum Racing Shop นะครับ แบบวันเดียวหล่อกลับบ้านเลยนะครับ ดูกันแบบชัดๆนะครับสำหรับล้อโตแล้วก็ล้อเดิม ZX25R นะครับ เปรียบเทียบมิติความอ้วนของยางหลังนะครับ หลังจากอัพไซส์ยางล้อโตมาแล้วก็เปรียบเทียบกับยางเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ